ท่านผู้ฟังคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้เชิญบริษัทสมุนไพรหงส์ไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือเพื่อทำความเข้าใจประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณะและจะร่วมกันยกระดับผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรไทยหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้รับความนิยมให้มีคุณภาพได้มาตรฐานยิ่งขึ้นและร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพนโยบายรัฐบาลติดตามรายละเอียดจากช่วงข้อข่าวเล่าประเด็นค่ะ
เคาะข่าวเล่าประเด็น
เชื่อว่าคนไทยแทบทุกคนมียาดมพกติดกระเป๋า กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์หนึ่งของคนไทยที่ต่างชาติให้ความสนใจ โดยเฉพาะยาดมสมุนไพรที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก และกลายเป็นหนึ่งในสินค้าต้องซื้อเมื่อมาถึงประเทศไทย อย่างไรก็ตามจากประกาศของอย.เมื่อสัปดาห์ก่อนถึงผลการสุ่มตรวจยาดมหงส์ไทยสูตร 2 รุ่นการผลิต 000332 และยาดมชมาเฮิร์บรุ่น NF 2522503001 ผิดมาตรฐาน ซึ่งผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเรียกเก็บคืนทันที แต่จากนั้นอย.ร่วมกับตำรวจไปพบยาดมหงส์ไทยในโรงงานที่ไม่ได้ขออนุญาตผลิต จนเจ้าของมองว่าถูกกลั่นแกล้ง ซึ่งเรื่องนี้นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เชิญเจ้าของบริษัทมาทำความเข้าใจ ยืนยันชัดกระทรวงสาธารณสุขและอย.ทำงานโปร่งใส จึงเชิญผู้ประกอบการมาร่วมเป็นทีมประเทศไทย ยกระดับมาตรฐานการผลิตตลอดห่วงโซ่อุตสาหกรรม ยกระดับสินค้าภูมิปัญญาไทย ขยายสู่ตลาดโลกมากขึ้น
การที่จะยกระดับแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมนี้ต่อไป ผมคิดว่าเราได้ความเห็นเบื้องต้นร่วมกันว่าทุกๆฝ่ายมองไปในทางเดียวกันว่าอุตสาหกรรมนี้สมุนไพรไทยเป็นสิ่งที่ต้องรักษาแล้วก็ส่งเสริมยิ่งถ้าสามารถมีการบริหารจัดการที่ดีตั้งแต่ขั้นปลูกแหล่งกำเนิดไปจนถึงกระบวนการวิธีการขายได้ก็น่าจะยกระดับมูลค่าตลาดขึ้นไปได้
ด้านเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริม เลขาธิการอย.ระบุว่า จากนี้อย.จะใช้ 4 มาตรการ เพื่อยกระดับผู้ประกอบการทุกระดับให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพอย่างมั่นคงต่อไป
4 มาตรการ1เนี่ยเราจะไปยกระดับมาตรฐานการผลิต ซึ่งตอนนี้สถานที่ผลิตทั่วประเทศที่มีอยู่เนี่ยเราก็ประสานกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการผลิต ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด อันที่สองก็คือเราจะพัฒนาในเรื่องความรวดเร็วในการขออนุญาตนะซึ่งตอนนี้ก็พัฒนาในเรื่องการขออนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ อันที่สามก็คือเรื่องความปลอดภัยและคุณภาพด้วยการสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์อย่างเคร่งครัดและสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะบูรณาการความร่วมมือเพื่อสร้างระบบนิเวศเพื่อช่วยการพัฒนาองค์ความรู้นวัตกรรมส่งเสริมให้สมุนไพรมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับในระดับสากล
เนอกจากนี้ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่นำศักยภาพออกมาใช้เป็นแรงหนุนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพครั้งนี้ ทั้งกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่จัดทำร่างขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพและจะเปิดรับฟังความคิดเห็นผู้ประกอบการในเวทีประชุมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการด้านธุรกิจสุขภาพในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้พร้อมเตรียมจัดโรดโชว์สมุนไพรไทยสู่ตลาดต่างประเทศทั้งตะวันออกกลางยุโรปและจีนสะท้อนความร่วมมือของรัฐและเอกชนที่มองเห็นในสิ่งเดียวกันว่ายาดมสมุนไพรไม่ใช่แค่ยาดมแต่คือซอฟต์พาวเวอร์และโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ของไทยนฤมล อุดมพร รายงาน